มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน กรรชัย ตอบกลับเต้ทันทีหลังเจอจ่อฟ้องครับ เป็นอีกหนึ่งพิธีกรที่รายงานข่าวเกี่ยวกับคดีของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ตลอดระยะเวลากว่า สาม เดือนที่ผ่านมาครับ สำหรับพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัย ซึ่งเกาะติดสถานการณ์รวมไปถึงเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีของนักแสดงสาวมาออกรายการเพื่อพูดคุยอยู่บ่อยครั้ง เพื่อให้ประชาชนรับฟังในข้อเท็จจริงในหลายๆด้านครับ ล่าสุดในรายการดังเป็นผลมาจากแตงโมเอฟเฟกต์ทำให้เกิดกระแสฟ้องร้องในอีกหลายคนต่อมา และในรายการข่าวหนุ่มกรรชัยและหมวยอลิสลาได้มีการรายงานข่าวในประเด็นที่หนุ่มได้เชิญแซนวิสาพัฒน์หนึ่งในห้าคนบนเรือมาเป็นแขกรับเชิญในรายการโหนกระแสพร้อมทนายความส่วนตัว และในช่วงหนึ่งได้มีการเปิดคลิปเสียงของบังแจ็คที่พาดพิงสองคนทำให้ด้านเต้มงคลกิจหนึ่งในทีมผู้ดูแลคดีแตงโมได้เตรียมดำเนินคดีทนายของแซนหลังเอาคลิปมาเปิดในรายการและใส่ความผ่านสื่อให้ได้รับความเสียหายครับ งานนี้หมวยอลิสลาพูดขึ้นว่าล่าสุดทีมงานบอกว่าเต้มงคลกิจจะฟ้องพี่หนุ่มด้วยหลังเปิดคลิปเสียงเมื่อถามว่าเมื่อวานในรายการได้มีการถามทนายของแซนแล้ว ว่าถ้าเปิดผมจะถูกฟ้องไหมซึ่งหนุ่มเผยว่าไม่เป็นไรครับระบบเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหาถ้าอยากจะฟ้องก็ฟ้องได้ไม่เป็นไรครับ เข้าใจเป็นช่วงขาขึ้นไม่เป็นไรครับเป็นสิทธิ์ของเขาครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับขอบคุณครับ